สวัสดีครับ กราบทักทายสบายดี สวัสดีครับพี่น้อง สบายดี FC สู่ผู้สู่คนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวนุคนเก่าคนเดิมเนาะครับพี่น้องเนาะ พบหน้าพบตากันเช่นเก่าเช่นเดิมครับ มื้อนี้เนาะครับพี่น้อง หลังจากที่บ่าวนุได้ลงคลิปเกี่ยวกับสาวประเภทสองคนหนึ่งเนาะพี่น้อง ที่ว่าได้ออกมาเว้าอันนี้แหละ ที่แบบว่า โอ้โห ดูถูกต่างๆนานาเนาะพี่น้อง เกี่ยวกับว่าประเทศไทยเนาะ กำลังพัฒนา แล้วก็หลายอย่าง หลายๆอย่างเนาะพี่น้อง ที่ว่าลาวได้ออกมาเว้า ถือว่าแบบคนลาวอยู่ประเทศไทยก็ค่อนข้างว่าเขาเจ้าก็เดือดไปตามๆกันเนาะพี่น้อง แล้วก็เห็นหลายๆคนเนาะพี่น้อง ก็ไปถ่ายสถานที่ต่างๆเนาะ ของประเทศไทย แล้วก็มุมมองอีกมุมหนึ่งเนาะพี่น้อง ที่ว่าบ่าวนุอยากนำเสนอในมื้อนี้ก็คือเนาะครับ อยากเปิดโลกอีกมุมหนึ่งเนาะ อยากเปิดมุมมองอีกมุมหนึ่งก็คือแรงงานลาวเนาะครับ ที่ว่าไปทำงานอยู่ประเทศไทยบ่ เพิ่นไปถ่ายบรรยากาศเนาะครับ ถนนหนทางต่างๆเนาะ ที่ว่าอยู่ในประเทศไทยว่าพัฒนาส่ำใดนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้อง ว่าประเทศไทยนี่สิอลังการส่ำใด แต่บ่าวนุก็เชื่อเนาะพี่น้องว่าประเทศไทยก็คือเพิ่นพัฒนาไปค่อนข้างว่าไกลหลายนะครับ ถ้าว่าอันนั้น ตามที่บ่าวนุเคยเห็นเนาะพี่น้อง ตั้งแต่ไปทำงานอยู่ประเทศไทยเนาะ ก็คือแบบสถานที่ต่างๆนะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นตึกบ่เนาะพี่น้อง หรือว่าโรงแรม อาคารต่างๆเนาะ บ่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าต่างๆ แบบ โอ้โห ไปเห็นนี่เลินนะพี่น้อง บ่าวนุเคยเข้าห้างอันนั้นเนาะ เมเจอร์รังสิตนะพี่น้อง เข้าไปเกือบลืมพี่น้อง มันแบบ โอ้โห ห้างโคตรใหญ่เลย จนแบบหลงหั้นนะ แบบสุดยอดเนาะ ไปถามยามว่า เออ พี่ทางออกอยู่ตรงไหน ลาวก็เลยว่าไปทางนู้นเลย ลาวว่าแบบความมันกว้างแฮงนะพี่น้อง แบบห้างเมเจอร์รังสิตเนาะ ที่ว่าบ่อนหั้นก็คือมีทุกอย่างเลยพี่น้อง บ่าวนุเคยไปเบิ่งหนังช่วงหนึ่งเนาะ เดี๋ยววันนี้ครับพี่น้อง บ่าวนุขออนุญาตคลิปทางช่องเอื้อยอันนั้นเนาะพี่น้อง ช่องเพิ่นชื่อว่าสาวลาวคนไกลถิ่นเนาะ ฝากพี่น้องไปเบิ่งไปชมคลิปเพิ่นได้เนาะครับ เป็นคลิปต้นฉบับ จะใดก็ฝากช่องเอื้อยเพิ่นเด้อพี่น้อง บ่าวนุเบิ่งก็คืออาจจะกำลังเฮ็ดเนาะ คนติดตามก็ประมาณหลักปลาย หลักพันปลาย ไปกดไลค์กดติดตามให้เพิ่นเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเนาะครับว่าบรรยากาศอยู่กรุงเทพมหานครเนาะพี่น้อง ว่าจะอลังการส่ำใดครับ ไปเบิ่งไปชมนำกันครับพี่น้อง Let's go.
สวัสดีจ้า สำบายดี FC สาวลาวคนไกลถิ่นนะจ๊ะเด้อ ตอนนี้สาวลาวคนไกลถิ่นกะอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสุขุมวิทเนาะจ้าทุกคน สถานีรถไฟฟ้า MRT นะจ้าทุกคน ตอนนี้สาวลาวกะขึ้นมาฮอดข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าทุกคนเนาะ อันนี้คือบรรยากาศอยู่สถานีรถไฟฟ้า MRT สุขุมวิทนะคะทุกคนเนาะ ตอนนี้สาวลาวกะสิพาทุกคนไปย่างชมเมืองใต้ดินจ้าทุกคนเนาะ เมืองใต้ดินอยู่สถานีรถไฟฟ้า MRT เนาะจ้าเนาะทุกคน <laughs> ตอนนี้สาวลาวกะสิออกเนาะ ออกຈັ່ງໃດເນາະບັດນີ້ คืนตั๋ว นี่จ้าทุกคน สาวลาวกะมากับบ่าวเม็ดเนาะจ้าทุกคน โอ้ นี่คือบรรยากาศอยู่ชั้นใต้ดินเด้อจ้าทุกคน อันนี้จะเป็นชั้น 3 บ่จ้าทุกคนเนาะ นี่ทางออก ซอยสุขุมวิท 23 สถานีรถไฟฟ้า BTS อโศก ตอนนี้สาวลาวกะสิพาทุกคนย่างขึ้นไปข้างบนเนาะจ้าทุกคนเนาะ ย่างขึ้นไปชมเมืองใต้ดิน หรือว่า สาวลาวกะขึ้นไปเนาะจ้าทุกคน ว้าว อันนี้คือชั้นใต้ดินเด้อจ้าทุกคน โอ้ ชั้นใต้ดินเด้อนี่จ้าทุกคน ว้าว ชั้นใต้ดินหรือว่าเมืองใต้ดินของสถานีสุขุมวิทเนาะจ้าทุกคนเนาะ สถานี BTS อโศก ตอนนี้สาวลาวกะสิขึ้นไปข้างบนเนาะจ้าทุกคน โอ้ สถานีนี่กะเลิกแฮงเนาะจ้าเนาะทุกคน ป๊าดโท้ โอ้ยดี ว้า ตอนนี้สาวลาวกะสิย่างขึ้นไปข้างบนเนาะจ้าทุกคนเนาะ สาวลาวสิไปนั่งรถไฟฟ้า BTS ไปนั่งรถไฟฟ้า BTS อยู่ที่อโศกเนาะจ้าเนาะทุกคน แยกอโศกนะคะทุกคน ว้าว โอ้โห สถานีรถไฟฟ้าอโศกเนาะจ้าทุกคนเนาะ ป๊าด คนหลายแฮงจ้าทุกคน โอ้ สาวลาวสิพาทุกคนมาเบิ่งสี่แยกอโศกนะคะทุกคน ป๊าด ทุกคน คือสวยงามคักแท้ ป๊าด อันนี้คือบรรยากาศกลางเว็นเนาะจ้าเนาะ โอ้โห ของสถานีอโศกเนาะจ้าทุกคน ป๊าด โพดโพอีหลีเนาะจ้าทุกคน โอ้ ตอนนี้สาวลาวกะสิพาทุกคนย่างไปชมสถานีอโศกนะคะทุกคน ว้าว อันนี้คือสกายวอล์กทางย่างเนาะ ข้ามถนนเนาะจ้าทุกคน ประเทศไทยเพิ่นกะมีความปลอดภัยหลายเนาะจ้าทุกคนเนาะ เพิ่นก็จะมีสกายวอล์กทางย่าง ทางย่างแบบนี้เลยจ้าทุกคนเนาะ ป๊าด ข้ามถนนแบบว่าบ่ต้องย่างข้ามถนนเลยเนาะจ้าทุกคน เพิ่นก็จะมีสกายวอล์กข้าม ป๊าด ทุกคน โอ้โห มุมนี้คือสวยแท้จ้าทุกคน ว้าว โอ้โห สวยงามแฮงจ้าทุกคนเนาะ ป๊าด สกายวอล์กเพิ่นก็ โอ้โห สะอาดเนาะจ้าทุกคนเนาะ สะอาดสวยงามคัก โอ้ เนี่ย สาวลาวสิพามาเบิ่งมุมนี้ ป๊าด ทุกคน สวยงามแฮงจ้า โอ้ โอ้โห สวยงามจริงๆ เลย ป๊าด ทุกคน มุมนี้ โอ้ มุมนี้สวยงามแฮงจ้าทุกคน โอ้ สวยงามมาก สวยงามอย่างกับเมืองนอกเลยเนาะจ้าเนาะทุกคน ว้าว อันนี้คือถนนอโศกเนาะจ้าทุกคน โอ้ โอ้โห ทุกคนจ้า สวยงามแฮงจ้าทุกคน ป๊า ตึกก็มีแต่ตึกสูงๆ เนาะจ้าเนาะ ป๊า ทุกคน โอ้ อันนี้ก็จะเป็นห้างเทอร์มินอลบ่จ้าทุกคนเนาะ เทอร์มินอล แม่นบ่จ้าทุกคนเนาะ สาวลาวกะอ่านบ่ออก <laughs> โอ้ อยากบอกเลยว่ามุมนี้สวยงามแฮงจ้าทุกคนเนาะ โอ้ ตึกนี่ก็สูงแฮงจ้าทุกคนเนาะ ว้าว อันนี้จะเป็นถนนอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้า ของสี่แยกอโศก ทางนี้ก็ โอ้ เพิ่นเอิ้นถนนสุขุมวิทเนาะจ้าทุกคน ถนนสุขุมวิท ถนนรัชดาภิเษก โอ้โห มุมนี้ก็สวยงามแฮงจ้าทุกคน โอ้ย ตึกก็สูงแฮง โอ้ สวยงามแฮงเนาะจ้าทุกคนเนาะ โอ้ บรรยากาศรอบๆ สวยงามแฮงจ้าทุกคน ตอนนี้สาวลาวก็ย่างอยู่สกายวอล์กเนาะจ้าทุกคน สกายวอล์ก คือว่า บ่ฮู้ว่าสกายวอล์กตัวนี้เพิ่นจะย่างไปทางใดเนาะจ้าทุกคนเนาะ เดี๋ยวสาวลาวสิพาย่าง ทุกคนย่างไปเรื่อยๆ เนาะจ้าทุกคน ว้าว โอ้ คือย่างมาฮอดมุมนี้เนาะจ้าเนาะทุกคน โอ้ โอ้ มุมนี้งามเนาะจ้าทุกคนเนาะ ทุกคน สวยจริงๆ เลยค่ะทุกคน โอ้ มุมนี้สวยงามมาก ตึกกะสูงเนาะจ้าทุกคน สวยจริงๆ เลยค่ะทุกคนเนาะ คลิปนี้กะขอจบเพียงส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สาวลาวคนไกลถิ่น เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปรีแอคชั่นในมื้อนี้เนาะ ก็ถือว่าจบลงไปนะพี่น้อง ตามที่เราเห็นเนาะ บรรยากาศต่างๆ บ่ว่าจะเป็นตึกอาคารเนาะพี่น้อง หรือว่าสะพานลอยนั่นนี่เนาะ ที่ว่าเอื้อยลาวไปถ่าย แล้วก็มีห้างเนาะ ที่ว่าแบบแต่ละอย่างก็คือ โอ้โห แบบ Amazing เนาะพี่น้อง อลังการงานสร้างเนาะ ซึ่งว่าตึกอะเนาะพี่น้อง โคตรสูงเลยเนาะ โอ้โห ตามที่บ่าวนุเคยไปเนาะพี่น้อง ตึกนี่ก็ โอ้ หลายๆ บ่อนเนาะ ที่ว่าตึกเพิ่นสร้างแบบบ่ต้องคิดนะพี่น้อง ประเทศไทยก็คือแบบ โอ้โห สุดยอดเนาะในการสร้าง ถ้าว่าคนที่บ่เคยไปประเทศไทยดี บ่าวนุแบบบอกเลยว่าไปทีแรกนี่ตะลึงเลยนะพี่น้อง มันเป็นเมืองที่แบบคนละโลกกับบ้านเฮาเลย แบบไปเห็นนี่แบบ โอ้โห แบบไฟสว่างแสงสีแบบตระการตาหั้นนะพี่น้อง บ่าวนุไปแรกๆ เนาะ จนแบบรู้สึกตกใจแล้วก็ตื่น คือแบบ คือเฮาฝันประมาณนั้นพี่น้อง คือนอนหลับฝัน แต่ว่าก็คือแบบเห็นแต่ละอย่างนี่ก็ โอ้โห แบบ โอ้โห ประเทศไทยสุดยอดเนาะ แบบเห็นก็ค่อนข้างว่าแบบ คือเฮาเห็นอยู่ในโทรทัศน์เนาะพี่น้อง แต่ว่าไปเห็นตัวจริงก็คือแบบเฮาได้สัมผัส ได้ชื่นชม มันก็เป็นแบบอิหยังที่ค่อนข้างว่าดีต่อใจเนาะ บ่าวนุอยากให้คนนี้เนาะพี่น้อง ก็คือคนที่ออกมาเว้าว่าประเทศไทยกำลังพัฒนา บ่าวนุว่าลาวเป็นคนที่ค่อนข้างว่าจิตใจที่แบบเนรคุณอีหลีนะพี่น้อง ทั้งที่ประเทศไทยให้การทำมาหากินเนาะครับ ให้การทำมาหากิน ไปเฮ็ดเวียกอยู่บ้านเพิ่น หาเงินหาคำอยู่บ้านเพิ่น กินอยู่นอนอยู่หั่น แต่ว่าเป็นหยังคือมีความคิดที่ออกมาเว้าว่าประเทศไทยแบบในด้านเสียหายนะพี่น้อง อันนี้คือแบบ ถ้าว่าบางคนเนาะพี่น้องที่ว่าบ่เคยไป บ่าวนุก็ยังแบบยังเข้าใจเขาเจ้าอยู่ เพราะว่าเขาเจ้าบ่เคยเห็น แต่ว่าสำหรับหนุ่มคนนี้หรือว่าสาวประเภทสองคนนี้เนาะ ถือว่านิสัยแบบคบบ่ได้เด้พี่น้อง ค่อนข้างว่าแบบถ้าเป็นหมู่เนาะ ก็คือเป็นนกสองหัวที่ว่าแว้งกัดเราไล่ตลอดเนาะ ก็คือเป็นงูก็เป็นงูที่แบบอสรพิษเลยนะพี่น้อง ที่ว่าเลี้ยงดูแล้วแบบบ่มีความจริงใจเนาะ ก็คือแบบแว้งกัดเราได้ตลอด ก็เป็นคนแบบนี้ถือว่าคบบ่ได้อีหลีพี่น้อง แต่ว่าเป็นคนที่แบบหมู่เพื่อนนะก็ถือว่าเป็นคนที่แบบอันตรายเนาะ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง บ่าวนุก็อยากเปิดเรื่องราวหรือว่าคลิปนี้เนาะ อยากให้คนลาวหลายๆคนที่ว่ายังมีความคิดแบบนี้ ยังมีความคิดต่ำๆเนาะพี่น้อง ก็อยากให้เจ้าพิจารณาเบิ่งว่าก่อนจะเว้าหยังก็ควรคิดไตร่ตรองก่อนเนาะ เพราะว่าเนาะพี่น้อง การที่ออกมาเว้าคือหนุ่มคนนี้หรือว่าสาวประเภทสองคนนี้เนาะ ก็จนแบบคนไทยบ่รับเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง ถือว่าตกงานเลย ก็ถือว่านี่แหละ การที่จะเว้าหยังก็ควรพิจารณาเนาะ ควรไตร่ตรองเบิ่งก่อนว่าประเทศเพิ่นถือว่า โอ้ ในอาเซียนเนี่ยบ่าวนุว่าถือว่าแซงหน้าหลายๆประเทศนะพี่น้อง แต่ว่าประเทศไทยคือว่าสุดยอดเนาะ เพราะว่าเฮาเห็นต่างๆเนาะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยว การค้าขายแต่ละอย่างนี่ ประเทศไทยก็คือแบบ คือเฮาเห็นนะพี่น้อง นักท่องเที่ยวแต่ละบ่อนเนาะ ที่ว่าบ่าวนุเคยรีวิวหั้นนะ แบบนักท่องเที่ยวเต็มแต่ละสถานที่ต่างๆเนาะ ถือว่าสวยงามอลังการต่างๆ นี่แหละคือประเทศไทยเนาะพี่น้อง เข้ายาก แบบอาหารการกินที่หลากหลายเนาะ ถือว่าราคาก็จับต้องได้ครับ โอเคครับพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เด้อครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเนาะ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของบ่าวนุเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณครับพี่น้อง คลิปทางช่องพี่สาวเพิ่นนำเนาะ ที่ว่าเพิ่นถ่ายมาให้เนาะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย